สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแผนสุขภาพดิจิทัลของจังหวัดแพร่เป็นการมองไปข้างหน้าครับ จากแผนปัจจุบันเนี่ยสู่ปี 2569 ถึง 2571 เราก็จะอิงจากเอกสารทบทวนแผนเดิม แล้วก็ข้อมูลเทรนด์เทคโนโลยีสุขภาพใหม่ๆ ด้วย
ค่ะ ก็คือเราจะมาดูกันว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง วิสัยทัศน์ที่เขาตั้งไว้ว่าจะเป็นผู้นำด้านสุขภาพดิจิทัลระดับจังหวัดเนี่ย มันมีความท้าทายอะไรบ้าง แล้วก็มีโอกาสอะไรใหม่ ๆ เข้ามาบ้างนะคะ
ครับผม ซึ่งแผนเดิมเขาก็วางไว้ดีนะครับ มี 4 ยุทธศาสตร์หลักๆ เลย ทั้งเรื่องนวัตกรรม การทำแพลตฟอร์ม ข้อมูลสุขภาพ แพร่ HRS Sandbox แล้วก็เรื่องธรรมาภิบาลข้อมูล การพัฒนาคน
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้พอจะปรับแผนใหม่เนี่ย มันมีบริบทอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างครับ โดยเฉพาะจากภาพใหญ่ระดับประเทศ
ถ้ามองภาพรวมประเทศนะคะ ตอนนี้เรื่องสุขภาพดิจิทัลนี่เคลื่อนตัวเร็วมากค่ะ มีนโยบายสำคัญสำคัญเยอะเลย อย่าง 30 บาทรักษาทุกที่ที่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว อันนี้เน้นเชื่อมข้อมูลผ่าน Health ID แล้วก็มีแอปหมอพร้อมที่เราใช้ใช้กันอยู่
ครับ คุ้นเคยกันดี
แล้วก็มีการผลักดัน telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลจริงจังมากขึ้น เขาตั้งเป้าลดความแออัดในโรงพยาบาลให้ได้ 5%ภายในกันยา 68
อือหือ เป้าชัดเจน
ค่ะ ยังมีอีกนะคะ นโยบาย Cloud First อันนี้จะเริ่มประมาณตุลา 68 สนับสนุนให้หน่วยงานรัฐเนี่ยหันมาใช้ Cloud มากขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ
โห นโยบายจากส่วนกลางดูจะส่งเสริมเยอะเลยนะครับ แล้วพอกลับมาดูที่แพร่เองล่ะครับ สถานการณ์ตอนนี้จุดแข็งจุดอ่อนเป็นยังไงบ้างครับ
จังหวัดแพร่เองก็มีพื้นฐานที่ดีอยู่นะคะ คือเขามีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรื่อง ICT กันตลอด มีหน่วยงานกลางรับผิดชอบชัดเจน สถานบริการก็ค่อนข้างครอบคลุม มีอสม เป็นเครือข่ายสำคัญ ผู้บริหารก็ให้ความสำคัญ แต่มันก็มีจุดอ่อนสำคัญค่ะ
แต่
ที่ต้องยอมรับแล้วก็ต้องรีบแก้ไข
จุดอ่อนที่ว่านี้คือเรื่องอะไรครับ ที่ดูจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด
สุขภาพมันยังกระจัดกระจายค่ะ ต่างคนต่างเก็บเป็น silos ที่เรียกกัน แล้วก็ยังขาดมาตรฐานกลางด้วย ผลสำรวจในพื้นที่เองก็ชี้ชัดนะคะ เกือบ 60%ของคนทำงานเห็นตรงกันเลยว่านี่คือปัญหาใหญ่
ครับ แสดงความเข้าใจ
เห็นด้วย 51%กว่าๆ แล้วก็เห็นด้วยอย่างยิ่งอีกเกือบ 12%คือมันชัดเจนมาก พอข้อมูลไม่เชื่อมกันแบบนี้ มันก็เอาไปใช้วิเคราะห์ภาพรวมหรือตัดสินใจลำบากค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนมีข้อมูลเยอะแยะ แต่ว่ามันเอามาต่อจิ๊กซอว์ไม่ได้ ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
และมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ นอกจากเรื่องข้อมูล
อีกเรื่องที่น่ากังวลไม่แพ้กันคือเรื่องทักษะความเข้าใจของบุคลากรค่ะ ผลสำรวจนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เกือบเกือบ 74%
โห เยอะนะครับ
ค่ะ เห็นด้วย 60%เห็นด้วยอย่างยิ่งอีก 13.51%เขารู้สึกว่าบุคลากรยังตามเทคโนโลยีไม่ทัน ยังขาดความเข้าใจเรื่อง Digital Health พอคนไม่พร้อมข้อมูลก็ยังไม่เชื่อม แถมโครงสร้างพื้นฐานไอทีบางส่วนก็อาจจะเก่า งบประมาณก็จำกัดอีก
อืกลายเป็นปัญหาซ้อนกันไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ยังไม่นับเรื่อง PDPA หรือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ต้องเป๊ะขึ้น แล้วก็เรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ด้วยนะคะอ้อแล้วก็มีความซับซ้อนใหม่จากการถ่ายโอนรพสตไปให้ทางอบจดูแล อันนี้ก็กระทบเรื่องการรวมข้อมูลแน่นอนค่ะ
ฟังดูมีแต่ความท้าทายนะครับ แต่ในวิกฤตมักจะมีโอกาสเสมอ พวกเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง AI Telemedicine เนี่ย มันพอจะเข้ามาช่วยแก้โจทย์ที่แพร่เจออยู่ได้ไหมครับ
เป็นโอกาสสำคัญเลยค่ะ เทคโนโลยีพวกนี้มันเหมือนมาช่วยตอบโจทย์จุดอ่อนของแพร่ได้ค่อนข้างดีเลย อย่าง AI ที่ตอนนี้ก็แม่นยำขึ้นเยอะ อาจจะมาช่วยเสริมการวินิจฉัยในจุดที่อาจจะขาดบุคลากร หรือว่า telemedicine ก็ช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้ชัดเจนทำให้คนพื้นที่ห่างไกลเข้าถึงหมอได้ง่ายขึ้น
ครับ
ซึ่งตลาด telemedicine ในไทยเนี่ย เขาคาดการณ์กันว่าจะโตเร็วมากเลยนะคะ
น่าสนใจครับ แล้วนโยบายรัฐที่พูดถึงตอนต้นอย่าง 30 บาท หรือ Cloud First ล่ะครับ อันนี้ถือเป็นโอกาสให้แพร่ด้วยไหม
เป็นโอกาสมาก ๆ ค่ะ นโยบายผู้มีเหมือนเป็นตัวเร่งเลย แล้วก็เปิดช่องให้จังหวัดอาจจะเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์หรือว่างบประมาณสนับสนุนได้ง่ายขึ้น ส่วนเรื่องถ่ายโอนรพสตแม้จะดูซับซ้อนนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมมันคือโอกาสทองเลยนะ ที่จะวางระบบวางมาตรฐานข้อมูลสุขภาพระดับปฐมภูมิใหม่ ให้มันดีไปเลยตั้งแต่ตอนนี้
เป็นโอกาสเซตระบบใหม่
ใช่ค่ะ บวกกับพื้นฐานที่คนไทยส่วนใหญ่ก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตเข้าถึงมือถือกันอยู่แล้ว การจะทำพวก Mobile Health ก็มีฐานรองรับที่ดีค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าจะปรับแผนสำหรับปี 2569 ถึง 2571 ข้อเสนอแนะสำคัญสำคัญควรจะเน้นตรงไหนเป็นพิเศษครับ
คิดว่าต้องต่อยอดจากของเดิมค่ะ แต่ต้องเข้มข้นขึ้นชัดเจนขึ้น อย่างแรกเลยคือต้องยกระดับบริการด้วยเทคโนโลยีจริง ๆ จัง ๆ ค่ะ เอา telemedicine ขั้นสูง หรือ RPM การติดตามผู้ป่วยระยะไกล หรือ AI มาใช้ช่วยลดความแออัด เพิ่มการเข้าถึงให้ได้
ครับ
2 คือต้องแก้ปมเรื่องข้อมูลให้ได้ เร่งพัฒนา PRH PHRS Sandbox ที่มีอยู่ ให้มันเชื่อมกับระบบใหญ่ระดับประเทศให้ได้จริง ๆ แล้วก็ต้องบังคับใช้มาตรฐานข้อมูลอย่างจริงจัง อย่าง HL7 ที่เป็นเหมือนภาษากลางให้ระบบต่างๆ มันคุยกันรู้เรื่อง อันนี้สำคัญมาก
ครับผม เรื่องมาตรฐานนี่สำคัญจริง
3 ก็คือเสริมกรอบป้องกันค่ะ เรื่องความปลอดภัย ต้องตั้งเป้าให้โรงพยาบาลหลักๆ ได้มาตรฐาน ISO 7001 แล้วก็เข้มงวดเรื่อง PDPA มากขึ้น มีแผนรับมือภัยไซเบอร์ที่ชัดเจน สุดท้าย 4 คือพัฒนาคนค่ะ ต้องพัฒนาคนให้ทันโลก จัดอบรมทักษะดิจิทัลที่จำเป็นจริง ๆ เช่น AI Telemedicine สร้าง Digital Literacy ให้เกิดขึ้น
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ ควรทำยังไงบ้าง
อาจจะต้องมีหน่วยงานกลางขึ้นมาดูเรื่องธรรมาภิบาลข้อมูลโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากนโยบาย Cloud First ให้เต็มที่ ทำงานใกล้ชิดกับอบจ ในเรื่องรพสตที่ถ่ายโอนไป แล้วก็อาจจะมองหาความร่วมมือกับเอกชนหรือ PPP ด้วยนะคะ ส่วนตัวชี้วัด KPIs ก็ต้องปรับให้มันวัดผลได้จริง สอดคล้องกับเป้าหมายชาติ เช่น ลดคนไข้นอกผ่าน Telemed ได้กี่เปอร์เซ็นต์ สถานพยาบาลเชื่อมข้อมูลกับ Sandbox ได้กี่แห่ง บุคลากรอบรมผ่านกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ค่ะ
ฟังดูแล้วจังหวัดแพร่ก็มีทั้งศักยภาพ มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับ แต่การจะไปให้ถึงเป้าหมายเป็นผู้นำด้านสุขภาพดิจิทัลเนี่ย หัวใจสำคัญจริง ๆ คงอยู่ที่การแก้ปัญหาเชิงระบบ โดยเฉพาะเรื่องข้อมูลที่มันยังไม่เชื่อมกัน กับเรื่องการพัฒนาทักษะคน ควบคู่ไปกับการใช้ประโยชน์จากนโยบายรัฐและเทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่างมีกลยุทธ์
ถูกต้องเลยค่ะ การมีเทคโนโลยีเป็นแค่เครื่องมือนะคะ แต่ความท้าทายที่ลึกกว่านั้นจริง ๆ คือ จังหวัดแพร่จะสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมดิจิทัล ในระบบสุขภาพได้จริง ๆ หรือเปล่า
วัฒนธรรมดิจิทัล
ค่ะคือคำถามชวนคิดทิ้งท้ายก็คือว่า จะทำยังไงให้บุคลากรทั้งหมอพยาบาล เจ้าหน้าที่ รู้สึกคุ้นเคย มั่นใจ แล้วก็ใช้เครื่องมือดิจิทัลพวกนี้ได้เต็มประสิทธิภาพจริง ๆ ในขณะเดียวกันเนี่ยประชาชนคนไข้เองก็ต้องรู้สึกเชื่อมั่น เข้าถึงง่าย แล้วก็ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการดูแลสุขภาพที่มันทันสมัยขึ้น แม่นยำขึ้น เป็นส่วนตัวมากขึ้น ถ้าทำได้แบบนั้นล่ะค่ะ ถึงจะเรียกว่าเป็นการดูแลสุขภาพที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงได้